โอเคฮะวันนี้สวัสดีครับวันที่ 16 มีนาครับ ก็ วันนี้จะเป็นการ ทำ bedding ฮะการเตรียมโดยใช้ขี้วัวกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับง่ายเดี๋ยวมาใกล้ๆนิดนึงฮะ อธิบายนิดนึง คือขั้นแรกเลยคือผมทำไว้4อันเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างทีละอันนะก็คือ เราก็เติมอันนี้คืออันแรกคือเติม ใส่ขี้วัว1กระสอบลงไปในถัง ปึ๊บผมก็จะใส่น้ำปึ๊บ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  พอใส่เต็มปึ๊บมันก็มาเป็นภาพนี้ แล้วผมก็จะทิ้งไว้วันหนึ่งก็คือ24ชั่วโมง24ชั่วโมงมันก็จะเกิด เนี่ยเกิดแก๊สมีเทนเนี่ยมันจะเป็นฟองฟู่ๆ ดูทีนี้ กลิ่นนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงว่ากลิ่นมันเหมือน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็จะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปซึ่งเขา ว่ากันว่าเขากินก๊าซมีเทน กินก๊าซที่ ไม่ค่อยจะเป็นประโยชน์เท่าไหร่แต่ว่าเขาชอบกิน แล้วก็ใส่เข้ามาครับ โอ้ใส่ไปแล้วควันขึ้นแล้วมาดูฟองฟอดเลย ใส่แล้วฟองฟอดขึ้นมา ผมก็จะใช้ปริมาณ คือกะกะเอาว่าอันนี้ถัง6ลิตร โอเคอันนี้ถังมันรั่วก็ไม่มีแล้วแล้วก็ใส่อันอื่นนะ เนี่ยฟองฟอด แล้วขยับนิดนึง จากนั้นผมก็จะทิ้งไว้อีกประมาณ1วันนะอาทิตย์พรุ่งนี้ก็จะมา เทออก กองแบบฝั่งนู้น อันนั้นเป็นขี้แพะที่ทำไปแล้ว เราก็จะได้เบดดิ้ง ที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ภายในด้วยนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ยังไงเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่จะถ่ายเพิ่มแล้วกันครับขอบคุณมากครับวันนี้